และสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dying Light Part สุดท้ายแล้วนะฮะ จะได้จบๆกันสักที จาก part ที่แล้วนะครับ โอ้โห เราไปเจอดรแคมเดนมาแล้วก็เอาตัว Research เนี่ย ไปให้หมอได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอีกกล่องนึงนะ เราเอาไปได้แค่กล่องเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญคือไอ้กล่องที่เหลือนั่นน่ะ อยู่กับ rais นะครับ ซึ่ง rais เนี่ยได้ทำการร่วมมือกับ GRE นะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลไปส่งให้ แล้วก็จะได้หนีออกไปจากเมืองนี้แบบว่าคนเดียวเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ทั้งไม่ให้ rais ออกไป แล้วก็ไม่ให้ GRE ได้ข้อมูลด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นงานหินมากๆ และแน่นอนว่ามันคือ quest สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่านะ <laughs> ก็ควรจะเป็น quest สุดท้ายแล้วแหละนะ เอาตรงๆ ที่น่าคับแค้นใจก็คือ rais มันท้าเราครับทุกคน มันท้าว่าแบบเนี่ยเก่งจริงก็มาหาสิ จะรออยู่ที่ตึกนะอะไรอย่างเงี้ย โห มันแหย่มมากอ่ะ ฉะนั้นเราก็จะไปตอบรับคำเชิญมันนะครับ เราจะไปฆ่ามันนะหลังจากที่มันทำกับทุกๆคนนะฮะ มินา skill agility นะครับ อุ๊ย นี่อะไรอะ health regen กับ อันนี้คืออะไรวะ ขอดูก่อน tic tac เฮ้ย เป็นการจู๊กซอมบี้ แต่ว่าผมเอารีเลือดครับ เพราะว่าบ่นมาหลาย part ว่าเมื่อไหร่จะรีเลือดได้ มันก็ไม่รีให้สักทีนะ ซึ่งไม่รู้ว่าอันนี้อัพมาแล้วจะรีให้หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจเลย โอเค คือเราเดินมาถึงตึกนานแล้วแหละนะฮะ แต่ว่ามัวแต่เล่นไง มัวแต่เล่น เดี๋ยวลงไงวะ โอเค คือเดี๋ยวนะ ตึกสไปซ์มันอยู่นี่เหรอ จริงวะเนี่ย เข้าทางท่อน้ำอ่ะนะ ได้ใช่ปะโอเค เอ๋ Confront rais at his top tower คือ rais มันไม่ได้อยู่ใน Sector Zero ไม่ใช่เหรอวะ มันอยู่ที่สลัมอะครับ ใช่ไหม โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบลงมาที่ณแห่งนี้เลยวะ นั่นไง ได้ยินเสียงอะไรปะ มันน่ากลัวมาก แล้วไฟกระพริบกระพริบสร้างบรรยากาศเหลือเกิน ขึ้น อ๋อ ไม่ต้องขึ้น โอเค ดูดิทางเดินแบบเดินคนเดียวอะน่ากลัวมาก แล้วไฟกระพริบอยู่ ยังกระพริบอยู่ ยังได้อยู่ โอเค Oh my god what the fuck โอเค ฮึบ สวยครับ ข้ามครับ ซอมบี้ลงน้ำไม่ได้ ฉะนั้นลงน้ำเลยละกัน โอเค สวยฮะ เฮ้ย ตกใจ มาดักกันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะ คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าต้องปีนขึ้น หรือโดดน้ำ แต่ดูทรงแล้วน่าจะให้โดด น่าจะให้โดดนะ โอ้ไม่ตายได้ไงวะ เดี๋ยวก่อน ขึ้นทางนี้ได้โอเค ขึ้นนี่แล้วกันโกงไป เพลินๆครับ เอาเดินไม่ได้วะ ต้องกระโดดซะด้วยนะ ถึงแล้วหรือเปล่า อุ้ยเฮ้ย มันเร็วกว่าทางที่เราไปไอ้นี่อีกนะ พูดถึงอะ เดี๋ยวมันเดินต่อได้ใช่ไหมผมก็อ๋อเดินต่อไม่ได้แล้ว ได้เลย ขึ้นไม่ได้เหรอ เฮ้ย Demolisher นี่มา อะไรวะตกใจ เฮ้ยงานเข้า ทำไมต้องออกมาเจอไอ้บ้านี่ด้วยวะเนี่ย โอ้โหน้ำเขียวเยอะมากอะไอตัวเขียวเยอะมากอะ ลงไปก่อนนะ ขึ้นก็ไม่ได้ครับอะไรวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนพิษเล่นงาน เดี๋ยวผมต้องขึ้นตรงไหนอะ อ๋อต้องเจอแล้วต้องเข้าตรงนั้นหรือเปล่าวะ นี่เอาก่อนเลย เปิดประตูก่อนอย่าเพิ่งยุ่งนะ โอเค สวยครับอุ๊ยโอเคพิษมันยังกัดได้ไม่เป็นไร เปิดประตูสักทีเหอะเอาตรงๆ ปิดด้วย ปิดไม่ได้ไปแล้วนะ ได้เลย ทางมันดู โอเคอยู่นะ โอเคคือไม่โอเคอ่ะทางมันอันนี้คือน้ำปะโดดได้ใช่ไหม โอเค ไหวอยู่ เฮ้ยตกใจ อันนี้คือทางไหนแล้ววะ ลืม เฮ้บ เหยียบเข้าให้เป็นไงเอาศพมาด้วย เฮ้บ เอ๊ะทางนี้มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่มีคนดูอยู่อ่ะ อ๋อ rais มันไอ้นี่แล้วนี่หว่าใช่ที่เราโดนหักหลังตอนแรกอะครับแล้วก็ เลยอะไรวะเนี่ย แล้วก็เลย ขายเราให้กับ พวกสองตัวบาท โอเค lockpick อุ้ย camo police rifle โอเคเลย ล็อกเอา med kit ต่อครับสำคัญ อุ้ย med kit เยอะมาก2อัน อุ้ยอันนี้ต้อง camouflage เพราะว่าซอมบี้สมัยนี้มันน่ากลัวมากๆครับ โอเคไม่ทันถอยไป lockpick ซะก่อน เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ข้างหลัง lockpick เสร็จพอดีแล้วก็ฮิวตัวเอง1ดอกมองหน้าใหม่เฮ้ย อยากลงไปเล่นในไฟใช่ไหมล่ะฉันรู้ นี่ไงไฟไหม้ซะเลยมีอีกคัน lockpick โอเค very easy ไม่ใช่ very hard มีปังตอ what ของเต็มมาดิ เออ ไม่เอาแล้วกันนะครับ ขอตัวก่อน มาถึงแล้วตึก rais อยู่ข้างหน้านี่เอง สวัสดีพวกซอมบี้ เอาไม่มีนี่หว่า ลืมไป มา rais ผมมาละ Get inside คุณกำลังเข้าสู่ตอนจบของเกม สิ่งที่เหลือต่อจากนี้จะเป็นการ single player และคุณไม่สามารถกลับออกมาได้นะครับ คุณจะกลับออกมาได้อีกทีก็ตอนที่คุณเล่นเกมนี้จบแล้ว อยากจะลุยเลยไหมมันก็ต้องลุยเลยอยู่แล้วดิ เออ เรามาเพื่อเคลียร์ไง นะ
Rais made a deal with the G.
อยู่ไหน อุ๊ย งานงอก โอ้โห แล้วเข้ามา โอ้โห เข้ามาตึกแล้ว ไม่สบายขนาดนี้ จะเอาอะไรไปสู้ rais มันวะ crane โอ้โห มันหลอนมากครับ หาทางขึ้นไม่เจอ ออกทาง <laughs> เข้าตามตอกออกตามประตูจริงๆ โอเค ตรงข้างหน้านี้ใช่ไหมเปิดไฟก่อน มองไม่เห็น หอบเลย ศพหายไปหมดแล้ว ซอมบี้ไม่น่าจะมีซอมบี้แล้วครับ เพราะว่า rais น่าจะ what the fuck oh my god
Oh shit, what the hell?
อะไรวะเนี่ย ฉันรู้ ว่านายต่อต้านไม่
Oh, would you just shut up?
ได้หรอกเอ้ยหุบปาก
You're the last thing I want to hear.
หน่อย ไม่อยากได้ยินแล้วเนี่ย ได้ยินฉันเหรอ สุดยอดเลยไอเดียนั้นอะฮะ อะไรวะ ทำอะไรอะโอเค ดีขึ้น โอ้โห มันใช้ speaker เลยว่ะ มัน เฮ้ย จะเปิดเพลงให้ฟังนะ โอ้โห จะขอบคุณดีปะต้องขอบคุณใช่ไหมอะเอา runner ก่อน โอเค runner เนี่ย อันตรายสุดครับ โอเค มาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาให้หมด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห Demolisher มันปาไม่โดนหรอก ปาไม่โดน เออ ติด ติดอะดี ติด โอเค มันจะมาเรื่อยๆหรือเปล่าอะถ้ามาเรื่อยๆผมจะได้วิ่งฝ่าไปเลยอะเดี๋ยวผมรอดูสักครู่แล้วกันนะฮะ โอเค ผมได้บทสรุปแล้ว ว่ามันมากันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเลย เอางี้นะ เรามาสู้กันดีไหม ซอมบี้ โอ้โห มันปาหินมาแม่นเกินอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย โอ้โห แม่นเกิน 2 ตัว สุดยอด งั้นผมวิ่งเลยแล้วกันนะครับผมไม่เกรงใจแล้ว วิ่งสิ crane นั่นแหละคือสิ่งที่คนอย่างนายถนัดใช่ไหมล่ะเป็นทาสรับใช้เขาน่ะวิ่งไปแล้วก็อย่าตุยไม่ตุย rais อย่าปากเสีย rais รู้สึกว่ามีอะไรตามหลัง rais โอ้ยอยู่ไหนอะ rais ทางต่ออะไปต่อทางไหนอะ ทางไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อน เฮ้ยโอ้โอ้ตกใจตกใจตกใจ มันเยอะมากเลยว่ะเข้าท่อ นี่ไง
God damn it!
ฮุบ โอ้ยเด็ก หุบปาก หักคอแม่งเลยเด็กเปรต โอเคทำไมศพมันเยอะขนาดนี้วะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนี่มันวอลันทิว ไอเวนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยาขอร้องโอ้ my god ยูเหนื่อยยูใช้ไอ้นี่ไม่ได้ อะไรอะ โอ้ my god วอลันทิว อย่าอุ้ยโอ้โหมันไกลมากโดดก่อนครับโอเค เฮ้ยอ๋อหอยินดีที่ได้เจอนะแกเฮ้ยสลิปสลิง เตะเตะเตะ สวยครับ ดีมาก ทำได้ดีมากโอ้โหมีดักข้างหน้ามีดักข้างหน้า ฮึบ free running เท่มากโอ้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 อะไรวะอะไรวะ เออลงไปตาย <laughs> ลงไปตายกันให้หมด ฮึบ อึ๊บ เฮ้ยโอ้โห ดีที่ได้เจอแบบทักทายกันแบบ say hi say hi sis โอ้โห ยังมาอยู่และยังได้อยู่ครับโอ้ ฝากรอยช้ำเอาไว้ เจ็บมากครับยังไม่ฮีลแล้วกันนะดูทรงแล้วไม่น่าจะตายดี ไม่น่าจะรอดไอ้พวกนี้มันวิ่งเร็วเร็วกว่าคนเยอะมากๆฮึบ ได้โอ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร สเลดขึ้นเลยสเลดขึ้นคอ มันวิ่งเร็วมาก โอ้โอ้ ยังไง กรีดกรีดกรีดนี่คือไม่ทันใช่ไหม กรีดคือทันป่าวะ อ๋อ ไม่ทันใช่ไหมโอ้ อันนี้ผมให้เต็ม10เลยนะความระทึกผมให้เต็ม10เลยผมชอบมากอันนี้ มันหัวใจจะวายมากๆเอ้ย นี่มัน arena นี่หว่านั่นไง Pursuit Evade ที่เรา
Quite an entrance.
ดูทางเข้านี่สินายอาจจะเป็นราชาก็ได้นะราชาแห่งดินโคลนอ่ะ แม่
Here, Crane.
นี่ crane อะอะไรอ่ะ
Accept an offering to the king.
โอ้ อะไรวะเนี่ยยอมรับข้อเสนอจะเป็นราชาสิ อันนี้ข้อเสนอ จริงไหมเนี่ย
You cannot kill me.
นายฆ่าฉันไม่ได้หรอก นายชนะฉันไม่ได้ด้วย เอางี้นะบอกมาก่อนว่าขึ้นทางไหน
Reach me.
นายมาถึงฉันยังไม่ได้เลย โอเค ขึ้นทางนี้ใช่ไหมได้ rais ได้แป๊บแป๊บรอแป๊บอะไรวะใครมันโยนระเบิดจังเลยวะ rais รอแป๊บนึงนะโอเคปะ สัญญาจะไม่ทำให้ผิดหวังเลย อึ๊บ โอเค ขึ้นไป อยู่ไหนครับ rais ครับ ผมมาหาพี่ rais ครับ เฮ้ย ขึ้นลิฟต์ได้เหรอ บอกว่ามันจะไม่แบบ ทำให้ลิฟต์พังแล้วเราตกมาตายอะไรอย่างงี้ไม่นะ crane เราจะตายโง่เกินไปนะอย่างนั้นนะ
And try.
ใช่ พยายามเข้าไป
A compliment.
ขอชื่นชมหน่อยแล้วกันนะ ทำไม rais เลิกพูดมาก โอ้ my god
The music of suffering,
ดนตรีแห่งความทรมาน เล่นโดยเหล่าทาส
Slave.
สุดยอดสำหรับเหล่าทาสในเพลงนี้ rais ทำไม rais พูดมากจังอะ มันเป็นเสียง rais ได้ปะ
Come on, come on, faster, goddammit.
เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เราจะได้ตบหน้ามันไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อะไรวะนะอันนั้นคนหรือซอมบี้ครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนมากกว่า ยังไงยังไง เมื่อไหร่จะถึงวะ เฮ้ย คนไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยชั้นนี้ใช่ไหม ชั้นนี้แน่นอนครับ มี โอ้ my god เพลงจะโดนลิขสิทธิ์ป่าวะ ไม่โดนหรอกมั้ง เอางี้นะ วิธีการเล่นง่ายๆสุดครับ camouflage ไงล่ะ โอเคสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนเพื่อน โอเค วิ่งฝ่ามาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แบบว่าเล่นแบบชิวๆอะครับน้องๆ โอเค
Crane,
crane เอ้าเฮ้ย คาริ ม
I said you would come.
ไรส์บอกว่านายจะ มา
I've been shot. What the fuck is going on?
โดน ยิงเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
This is
นี่ คือ
what we get for trying to make a living.
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามจะมีชีวิตรอด
Rais betrayed us all.
rais หักหลังเราทุกคน
Yeah, I'm on my way up there, Karim.
ใช่ เดี๋ยวผมไปฆ่ามันให้นะคา ริม
I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands.
ด้วยมือของผมเองเลยแหละ
Not this way.
ไม่ใช่ทางนี้
We've laid mines on the two floors above us.
ฮะ มีการวางระเบิดที่ตึกชั้น2ด้วยเหรอ
Go through the second block as high as you can, and you can come back.
อ๋อ โอเค ขึ้นไปอีก2ชั้น2บล็อกนะฮะ คารีมไม่เอา คารีมมันเป็นคนที่ดีมากนะทุกคน ตอนมันอยู่กับ rais มันช่วยเราทุกอย่างอะ แล้วก็ตอนที่อยู่ใน arena มันเอาของไปคืนเราที่ท่าเรือด้วยครับ ที่เราอยู่กับ brecken อะจำได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ไปทางไหนต่ออะคาริม คือผมต้องโดดใช่ปะ ฮึบ โอ้ my โอ้ เอางี้ ไปเล่นนะ เพลงมันก็ แหม่
Karim managed to warn you,
คาริมเตือนนายอย่างนั้นเห รอ
I was right to shoot him.
ดีจังที่ยิงเขาไป
Sporting of me.
ไอ้เลว ไอ้เลว ไอ้เลว
I liked you better when you didn't talk so damn much.
บอกว่ามันจะไปพูดน้อยกว่านี้นะ
Consider it a matter of,
เฮ้ย
let us call it,
โดนปะไม่โดนหรอก
leveling the playing field.
โอ้ เฮ้ย camouflage ครับ camouflage ห้ามห้ามห้ามเพื่อนนี่เพื่อนไง นี่เพื่อนไง นี่เพื่อนไง สวย ถือว่ายังคุยกันได้อยู่ ยังคุยกันได้อยู่ ขึ้นอีก2บล็อกใช่ไหม ขึ้นทางนี้เหรอ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวที่กูมาทาง อุ้ย นี่มาทางเดิมหรือเปล่านะ ไม่ต้องตีไม่ต้องตีกันเราเป็นเพื่อนเอาเฮ้ยนี่ทางตัน ถ้าไม่ได้ camouflage มาผมตายแล้วแน่เลยวะ ว่าไหมมันเยอะมากอ่ะ โอเคขึ้นทางนี้ได้ครับ ขึ้นทางไหนต่อทางนี้เหรอ โอเค ไม่เอาไม่ต้องตามมาแล้วมันเสียวมากเลยอะโอ้ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย มันเหยียบได้จริงใช่ปะวะไอ้ทางพวกเนี้ย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระเบิดระเบิด โอ้มนี่เสียงระเบิดป่ะโอเค camouflage ก่อน ยาวๆต่อเนื่อง ขึ้นข้างบนขึ้น ทางไหนขึ้นทางนี้เหรอเอาขึ้นได้ด้วยว่ะ ขึ้นทางนี้ rais มันฆ่าคนของมันเองทุกคนเลยเหรอวะ มันไม่มีแบบ กำลังสำรองไว้หน่อยเหรอ ถามจริง นี่คือมันกะจะดิวกับซอมบี้ด้วยตัวเองหมดเลยใช่ป่าวะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะฝีมือมันนะ ถึงขนาดว่าฆ่าทุกคนได้ขนาดเนี้ย เฮ้ยเหมือนผมรู้สึกว่า มีอะไรไม่ถูกต้องตรง Demolisher เวน
You sound as if that hurt, Crane.
ฟังดูเจ็บปวดนะ crane
Allow me to add to your suffering.
ขอให้ฉันเพิ่มความทรมานให้แกเอ้ยทำไม มันปิดเสียงได้ปะ ขึ้นไปขึ้นไป rais เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้ละใกล้ละนิดเดียวนิดเดียว ไม่นานไม่นานไม่นาน ขึ้นขึ้นขึ้น อุ้ยอะไรวะน่ะ เสียงอะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ เอ้าอะไรวะเพื่อนมาทำตรงนี้ <laughs> โอเค Demolisher มันปาขึ้นมาเลยเหรอวะ มัน vision มันกว้างไกลมากเลยนะ ขอชื่นชมขอชื่นชม ขึ้นได้อีกหรือเปล่าไม่ได้แล้วต้องขึ้นทางนี้ฮะโอเคแล้วก็เดินไปหามันใช่ไหม
I cast the deciding vote.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่ายิงยิงทำไมอ่ะ
Consider yourself expelled.
เฮ้ยต้องปีนหรือเปล่าปีนหรือเปล่าใช่หรือเปล่าโอเค โอ้ ต้องพยายามมากกว่านี้หน่อยอะ rais ถ้าจะฆ่ากูอะ
You know how many men have bested me in a fight with none?
อะไรนะ
No one.
ไม่เคยมีใครสู้ฉันได้ไม่มี รอ rais จริงวะเนี่ยไม่บอกไม่รู้เลยนะ
Consider yourself a member of an exclusive club.
คิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วกันนะ โอเคโอเค ได้
Where are you hiding, you fucker?
ไปแอบอยู่ตรงไหน ไอ
Sad for you, it is a club I mean to disband.
เสียดายนะที่ขับจะต้องถูก disband หรือว่าถูกอุ้ย คือเอาตรงนะไม่กลัวเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่กลัว rais แล้วอะไรวะเนี่ยคุณทำอะไรของกูเนี่ย ไม่กลัว rais นะครับกลัวตกตึกอย่างเดียวอะสารภาพเลยตอนนี้ คือแบบขาแข็งหมดแล้ว ขาอ่อนขาอ่อน โอ้โหมันจะตกให้ได้อะเมื่อกี้ จริงๆนะ โอเค rais มึงขึ้นไปทางไหนวะเพื่อน มึงขึ้นมาทางนี้ปะเนี่ย น่าสงสารจัง crane ถูกอารมณ์ควบคุม ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
For revenge.
ถูกไฟเผาไปด้วยความล้างแค้น
Eaten alive by hatred.
แล้วก็ถูกแดกสดด้วยความเกลียดชัง ถูกแดกสด
Such feelings make you weak.
ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้นายอ่อนแอไงล่ะ เอางี้นะ คือ ขึ้นทางไหนนะ ทางนี้ <laughs> โอเค สุดยอด อันนี้มันเหมือนที่ตึก tower เราเหมือนกันนะ ว่าไหม tower แบบที่ซาลัมอะครับ คล้ายๆคล้ายๆ แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เฮ้ย เอาว่ะ มาแล้ว
So, face to face again.
ได้คุยกันหน้าต่อตาอีก ครั้งตาต่อตา
I guess that means I don't need this.
รู้สึกว่านายไม่ต้องการมันแล้วใช่ไหม
With or without it, Suleiman,
ไปตายไป
you're dead.
สุริมาน
Come now, Crane. Do not pretend you don't care.
อย่าทำเป็นว่าไม่ แคร์สิ
How many lives depend on
ชีวิตของคนหลายคนอยู่ในแผ่นนี้นะ
Hundreds, thousands,
100เป็นพัน
perhaps billions.
หรือพันล้าน เอาไป เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ กูกดทันนะเนี่ยเพื่อน โอ้ my god เอ้ย โอ
You are right about one thing, Crane.
้ นายถูกอยู่อย่างหนึ่ง crane
Suleiman, he's
suleiman ตายไปเลย เอ้า ผมกด อ๋อ ผมไปกดตัวดีก่อน
Thing, Crane.
โทษโทษโทษ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้หมอ คิดอะไรเพลินไปหน่อย
Suleiman, he's dead.
suleiman ตายไปแล้ว ใช่ ใช่ มึงตายไปแล้ว
He died with his brother
เขาตายกับน้องชายเขา
in the city.
แล้วกดตัว A อีกแล้วครับผม กด A ทำไมวะกู
And he's dead.
ครับ ตายครับ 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 ตายกับน้องชาย ครับ
He died with his brother
ในเมืองนี้ใช่ครับใช่ครับ
in the city.
เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ผมหมอคิดอะไร เพลินไปหน่อย
You don't even belong here, Crane.
นายไม่ควรอยู่ที่นี่ crane
You don't know what suffering is.
นายไม่รู้ว่าความทรมานคืออะไรมัวแต่แปลไง เราอะ เราเนี่ยแหละ เราอะเอ้ย ต่อยเป็นไง เบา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 เฮ้ย กด S
You are right about one thing, Crane.
อะไรเนี่ย
Suleiman, he's dead.
suleiman มันตายหลายรอบแล้วเนี่ย
He died with his brother
<laughs> มันตายกับน้องชายมันด้วยเนี่ย
in the city. You don't even belong here, Crane.
นายไม่ควรอยู่ที่นี่ crane
You don't know what suffering is.
นายไม่รู้ว่าความทรมานคืออะไร กูแปลจน ขอต่อยหน้า อีกดอก โอ๊ย เฮ้ย อย่า
I will teach you, Crane.
ฉันจะสอนแก crane แกจะต้องทรมานเพื่อนฉัน นี่ไงทรมาน เป็นไง โอ๊ยโอ๊ยเบลอเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ยังไง ยังไง โอ้ เลือดไหล
Yes.
ใช่
Go on.
แกปฏิเสธไม่ได้
Cannot resist. Do it, I won't fight you.
เอาเลย ฉันไม่สู้แกแล้ว
Just as you killed Tahir.
เหมือนที่แกฆ่าตาฮี ไงเอาเลย
Do it!
เอาไม่ฆ่า
Fuck you, asshole.
ไปตายไป
You want me to make my own rules?
อยากให้ฉันสร้างกฎขึ้นมาใช่ ไหม
Rule number 1,
กฎข้อ แรก
you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
แกจะต้องมีชีวิตรอดอยู่บนนี้ โอ้ โหมันดึงอย่าดึงเลยเพื่อนเดี๋ยวเลือดไหลไม่หยุด
Do not
อย่า ทิ้งฉันไว้แบบนี้ crane
leave me like this, Crane. Prove you are a man.
พิสูจน์สิว่าแกเป็นลูกผู้ชาย
Will you just shut the fuck up?
โอ้ยหุบปากหน่อยโว้ย <laughs> มันไม่ไหวแล้วมันรำคาญมากอุ๊ย พอมา เฮ้ย GRE ครับ สวัสดีครับ crane เฮ้ย โอ้ my god อย่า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  โอ้ เฮ้อ
The tables have turned.
เกมพลิกเฉย
In the blink of an eye.
ในพริบตาเดียว
If I were trapped in Harran,
ถ้าฉันถูกขังในฮาราแล้วก็
this one would have killed me.
มันคงจะหลอกหลอนฉันไปจน ตายแน่ๆ
But now you dangle on the edge of life and death.
แต่ ตอนนี้ แกอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย
While the GRE
ชีวิตเขาอยู่บนเส้นด้ายรู้จักไหม
wait to take me to a hospital.
ในขณะที่ GRE จะต้องส่งฉันไปที่โรงพยาบาล
I give you the honor of deciding your own fate.
ฉันจะ เป็นเกียรติ
Hand me the disc,
ตัดสินใจโชคชะตาของ แก เอง
so that there is at least a chance that Harran might live.
ส่งแผ่นนั่น มา ฉันจะเป็นคนเปลี่ยนโชค ชะตาให้
And I will make your death painless.
แกจะได้ตายแบบไม่ทรมานด้วยแต่ถ้าฝ่าฝืนแล้วก็
Resist. Bring the city along with you. You have until the count of five.
เมืองนี้ระเบิดแน่
1, 2.
1 2 โอเคโอเค
All right, all right. Here.
เอาไปเอาไปครับเอาไปครับ เฮ้ยอย่า อ๋อมันจะแกะมืออ๋อ นี่ไง
How's that for a decision, asshole?
ตัดใจอย่างนี้เป็นไงฮะไอ โอ้เกือบตาย มันคงไม่ปีนขึ้นมาแล้วใช่ไหม rais นี่ก็ถามโง่ๆโอ้ my god GRE ว่าไง ลงมาก่อนลงมาก่อนฮึบ เดี๋ยวแม่งยิงเชือกและ crane ตกร้องไห้เลย ยังไงครับ อยู่ไหนนี่ก็ขับวนจังเลยเว้ยมีอะไรก็คุยกันสิ
What do you want?
ต้องการอะไร
Rais already told us he had that dead
rais บอกว่า rais ได้ข้อมูลมาแล้วอ่ะ ข้างในนั้นมันมีแต่การรักษานะ ขอร้องนี่เสนอ chance อยู่
With us.
เอามาให้เรา
And I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid?
แล้วก็หนีไปกับเรา คือผมว่าพวกคุณไปตายนะ อย่าคิดว่าผม โง่ขนาดนั้น
You need the cure. It's here, in the city,
คุณอยากได้การ รักษาอยู่นี่ไงในเมืองนี้
somewhere.
สักที่ หนึ่งอ่ะ
And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
คุณกลับไปหานายกรัฐมนตรีของคุณเถอะ
Crane, why do you even give a fuck what happens to these people?
crane ทำไม คุณถึงไม่สนใจกับคนของเราเลย
You don't belong here.
คุณไม่ควรอยู่ที่นี่
This is just a job for you.
นี่แค่งานของคุณเองนะ งานเดียวเอง
No, not anymore, it's not.
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่ แล้ว
I'll be in touch when I've decided what to do next.
เดี๋ยวผมจะติดต่อไปหลังจากที่ผมคิดออกแล้วจะทำอะไรต่อนะ ทำอะไรต่อสิวะ เฮ้ย crane สงสาร GRE อ่ะเขาอุตส่าห์มาขนาดนี้เอา RPG ยิงแม่ง <laughs> ยิงฮอแม่งเลย
Crane?
crane
Hello, Crane, can you hear me? It's Camden.
ได้ยินผมไหมผมแคมเดน
Yeah, Doc, I hear you. What's going on?
อ๋อสวัสดีครับ มีอะไรหมอ
The analysis just finished on the tissue samples.
ผมวิเคราะห์เสร็จแล้วนะ
The results are,
คือ ผลลัพธ์มันก็โอเคอยู่อะ
well, I don't think the word phenomenal is too strong.
ผมว่าคำว่าเหตุการณ์เหนือธรรมชาติคงไม่เกินไป
If you can recover Zere's data, I'm certain a cure is within reach.
เนาะ กลับมากับการวิจัยของเซ เรนะ การรักษาสำเร็จ แน่นอน
All right.
ได้เลย
Hey, we'll talk about it next time I see you.
เดี๋ยวเจอกันตอนที่เจอกันนะ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวคุยกันตอนที่เจอกันครั้งหน้า เจอกันตอนที่เจอกันอะไรวะ ปวดหัวเลยวะ
This is Io speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn.
เนาะ กลับไป safe house ที่ใกล้ที่สุด ใกล้มืดแล้ว
Night, and good luck.
และขอให้โชคดี อ้าว จบแล้ว ที่เศร้าเมื่อกี้คือปกติแล้ว Jade จะเป็นคนพูดนะครับว่าถึงทุกคนนะฮะ ใกล้มืดแล้วหา safe house ใกล้ๆสุดนะครับ Jade จะเป็นคนพูดแต่ว่า Jade ได้ say goodbye อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ผมเลื่อนได้เหรอ เลื่อนได้ เฮ้ย เท่เท่ เท่เท่เอ้ยผมชอบฟีเจอร์นี้ว่ะ ขออนุญาต skip แล้วกันนะฮะ อ้าว congratulation คุณฆ่า rais ได้แล้ว แล้วก็จบแคมเปญแล้วด้วย ชุดพิเศษ unlock แล้ว ไปเช็คดูเอา ว้าว จบแล้ว โอเคทุกคนครับ อย่าลืมว่ามันจะมี DLC อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า The Following อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน Following แน่นอนนะครับ แต่ว่า part นี้ผมถือว่าผมเคลียร์เกมนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ กดปุ่มมานะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Dying Light 2 นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ The Following ใน DLC นะครับ มาเจอกันแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้เกมนี้สนุกมากยอมรับจริงๆนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม